ครับทุกคนวันนี้ก็ยังอยู่กันที่สำนัก ZEUS Custom นะครับอยู่กับพี่หมูหยองพี่หมูหยองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมูหยองแนะนำตัวกับเพื่อนนะครับ
ครับผมหมูหยองวรวิทย์เรืองจันทานุกูลครับเจ้าของ ZEUS Custom ครับ
ครับ ครับผมพี่หมูหยองครับคันนี้ก็เป็นรถแต่งในสำนักอีกคันหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอเลย
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Harley Davidson นะครับ Shovelhead ปี 1983 ครับ
ครับ
ก็เดิมๆทีเขาก็จะเป็นสไตล์ chopper ทั่วไปเลยนะฮะ
ฮะ
ตัวนี้เราก็นำมา custom ในสไตล์ Hardtail นะครับ ก็จะเป็นทรงหลังแข็ง เจ้าตัวเนี้ยผม inspire มาจากรถแบรนด์หนึ่งชื่อว่า Zero Engineering ซึ่งตัวเนี้ยผมค่อนข้างชอบ
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่ราคาเขาค่อนข้างสูง
ฮะ
นิดนึงแต่ว่าเราก็เลยพยายามที่จะไปหาในตัวเครื่องยนต์ที่มันมีหน้าตาใกล้เคียงกัน
ครับ
ก็กลายเป็น Shovelhead ปี 1983 นะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นเสื้อเหล็กที่ดูดิบๆนะฮะ
อืม
มันเหมาะที่จะเอามาแต่งในสไตล์นี้ ตัวรถก็จะถูกปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวถังน้ำมันนะครับ ที่ผมใช้ถังใบเล็กลงนะครับ เพื่อที่จะมาเน้นโชว์เครื่องยนต์ แล้วก็ตัวรถเราอยากให้มันได้แบบเตี้ยๆ ยาวๆ ก็ต้องเป็นแบบ hardtail แบบนี้ฮะ
ครับ
แล้วก็ใส่ยาง Firestone กลมๆ ให้รถมันดูแบบแน่นๆ ส่วนช่วงหน้านี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ Springer ก็เมื่อสักครู่นี้เห็นถามว่าเราต้องคิดถึงหลักวิศวกรรมไหม ถ้าเกิดแต่งเอามันนะพี่เรื่องวิศวกรรมนี่ทิ้งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความนิ่มนวลอะไรก็จะไม่มี
ฮะ ครับ
เหมือนอย่างด้านหลังนะฮะที่ไม่ได้มีโช้คเข้ามารับแรงสั่นสะเทือน
เรียกว่าหลังแข็ง
เราก็ต้องมาซับในเรื่องของสปริงเป็นหลัก ก็คือถ้าเอาเท่ก็ต้องรับได้ในเรื่องของการขับขี่อะไรเงี้ย
ฮะ ครับ อ่าครับ
ก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์เจ้าตัวนี้ขึ้นมาครับ
ครับผม ก็คือได้ทรง
ได้ส่งตามที่เราต้องการ
ถ้าเอกลักษณ์ของเขาคือของไอ Zero Engineer คือเตี้ยและยาวครับผม
ซีเลยเตี้ยยาวใช่ครับผม
ตอนนี้มาดูในรายละเอียดของการสร้างคันนี้หลังจากได้ตัวรถ Harley Shovelhead มาแล้ว
ครับ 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 ครับ
ตัวเอาเหลืออะไรไว้บ้างครับสำหรับตัวฮาร์เลย์
เอาอะไรไปมั่งก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์อย่างเดียวเลยใช่
เหลือ อย่างเดียวเลยครับผม
นอกนั้นก็เปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดครับ
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มตั้งแต่ในส่วนของโครงสร้างหลักเลย
โครงสร้างหลักครับ
main frame ทำยังไงครับ
main frame ก็จะยิงเป็น hardtail เลยครับก็จะเป็นเอาตัวคอของเดิมมาครับ
ครับ อ่า
นะฮะเพื่อที่จะสร้างในตัวฐาน frame ขึ้นมาใหม่
สร้างใหม่ ครับ
นะฮะเพื่อที่จะให้มันได้ทรงตามที่เราต้องการ แล้วก็มาจัดในเรื่องของตัวสปริงเกอร์ส่วนอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เราเอามาติดตั้งอย่างเช่นปลอกแฮนด์พวกสวิตช์แฮนด์อะไรเงี้ยเราก็สั่งนำเข้ามา
ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกไฟหน้าเบาะอะไรเงี้ย
อย่างตัวด้านหน้าตัวโช้คแบบสปริงเกอร์ตัวนี้พี่หมูหยองใช้ของอะไรมาหรือสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ สร้างเป็นงานคนไทยเลยครับอันนี้สร้างที่ประเทศไทยเลยนะฮะซึ่งที่จริงอ่ะแต่งสไตล์
ครับ ฮะ
chopper บ้านเรามันเสร็จมาตั้งนานละ แล้วก็จะมีสปริงเกอร์ที่มีแบบหลายไซส์
อืม ครับ
หลายความต้องการ ถ้าเป็นหน้ายาวจะเป็นแบบเตี้ย อันนี้ผมเลือกฟังก์ชันแบบเตี้ยเพื่อที่จะ match กับดีไซน์ที่เราออกมาครับ
ครับผมก็คือพี่หมูหยองก็ดีไซน์ออกไปว่าต้องการความสูงขนาดนี้นะสปริงวางตำแหน่งนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ handlebar แล้วก็ดัดทำเองอะไรเงี้ยท่อไอเสียแล้วก็เดินกันเองครับ
ครับผม ครับ อันนี้ไอ้ส่วนของถังน้ำมันที่เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งถังตรงนี้เป็นงาน
ครับ เป็นงานตีเหล็กเลยครับซึ่งงานตีเหล็กเนี่ยผมอยากให้เจ้าตัวนี้ออกมาให้มันดิบจริงๆ
ครับ
ผมก็เลยพยายามทำสีหลายหลายครั้งมากๆนะครับ
ฮะ ฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอินกับ งานเหล็กที่เรามองเข้าไปแล้วเราเห็นความมีสนิมนิดๆมี
ฮะ
texture ของการขัดการกระดาษทรายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นเจ้าตัวแบบถังเหล็กดิบๆแบบนี้ผมว่ามัน
ครับผม
match
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะร้าน ตอนที่ได้มาผมทำร้านอยู่ตรงช็อกโกแลตวิวซึ่งตรงนั้นเนี่ยอยู่ตรงเกษตรนวมินทร์สไตล์การออกแบบร้านมันจะเป็น industrial นะฮะคือสไตล์โรงงานโกดังมันมีกลิ่นอายของความเป็นเหล็ก
ครับ
สนิม
อืม
มีไม้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้ว ก็เลยอยากหาพ็อปสักคันหนึ่งอ่ะ มาจอดโชว์ไว้ในร้านเผื่อให้ลูกค้ามองเห็นว่าเฮ้ยสไตล์การแต่งของซุดมาเลือกอาจจะทำรถ cafe racer แต่อยากได้ texture สีแบบเนี้ยก็มาจิ้มเอาแบบเนี้ยอยากมีความ
อ่า
glow นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็มาหาไอเดียจากคันนี้ได้ไปใส่กับรถของลูกค้าเองอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าผมก็อยากจะหารถคันนี้มาจอดเป็น
ครับ อืม
prop ในร้านสไตล์ที่เราแต่งกันด้วย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นเจ้าตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
ก็ขี่อยู่แค่ครั้งสองครั้งพี่เพราะมันไม่ได้เหมาะกับขี่ทุกวัน
ครับ อ่า
เอาจริงๆก็มีคนบอกว่าหมูหยองขี่ไปโชว์งานบ้างดิแค่ขี่ไปโชว์งานผมก็ยังขี้เกียจเลย มันเอาเท่อย่างเดียว
ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าทรงนะฮะ
ใช่จะเอาทรงเอาเท่
คือขี่ได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้ตอบสนองการขับขี่ที่ดีขนาดนั้น
ขี่ได้ ใช่ครับ เพราะองศาในการเลี้ยวอะไรของเขาอย่างเงี้ยมันอย่างเช่นยางอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องบอกว่ายางตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ที่เร็วแล้วก็การเข้าโค้งที่หนักๆใช่ไหม
อืมอืมฮะ
มันออกแบบมาเพื่อให้เราเห็นในยุคสมัยก่อนที่เขาเอาไปขี่ drag
อ่า
สนามบอนเนวิวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งเขาก็ขี่แค่ทางตรงแล้วก็สมัยนั้นมันก็มีไม่กี่ดีไซน์ที่จะผลิตลายยางออกมาก็กลายเป็นวินเทจ
อ่า อ่า
ซึ่งเราจะกลับไปในยุคก่อนๆได้ ทุกวันนี้เขาก็ยังผลิตยางแบบนี้ออกมามันก็ตอบโจทย์กับสไตล์รถที่เราแต่งด้วยแล้วพอใส่เข้าไปเนี่ยยางทรงนี้มันจะเป็นยางทรง
อ่า อ่า
radial มันก็เลยทำให้แก้มยางมันดูแบบ ตันๆหนาๆทำให้รถดูเต็มขึ้นครับ
อ่าดูแน่น ครับผมดูแน่นๆอันนี้ใช้ล้อขอบเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ครับ 16หน้าหลังเลยครับ
ครับ
16 ขอบประมาณ4ครับแล้วก็ใส่ยางเบอร์500/16นะฮะซึ่งก็จะเป็นยาง
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นยางแนวนิ้วอะฮะ
อืมอืม
นับกันเป็นนิ้วเลย
ครับ
ก็จะได้เต็มๆอ้วน
ส่วนของอันนี้ด้วยที่ด้านหลังมันเป็นหลังแข็งเพราะฉะนั้นการซับแรง
ๆครับ บอก ใช่ใช้สปริงบอกเป็นหลัก
ครับตัวนี้ก็คือพี่หมูหยองก็ออกแบบสร้างตัวนี้ขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ ก็เป็นเบาะอ่านแล้วก็ใช้สปริงในการช่วยซับแรง
แต่ ใช่ครับ
ครับ
แล้วทำไมถึงไม่มีบังโคลนเพราะว่ารถมันไม่ได้ขี่
อ่า
<laughs> ก็เลยไม่ได้ใส่อะไรเลย
<laughs> ครับ
ตัวนี้ก็เน้นเป็นพ็อปอย่างเดียวครับเบรกหน้าก็เลยตัดออกไปเพื่อที่จะให้ตัวแฮนด์ตัวสวิตช์พวกนี้มันดู
ฮะ ฮะ
simple ที่สุดครับ
โล่งโล่งโล่งฮะ
ใช่โล่งที่สุดครับ
อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆที่มาเสริมความเท่เป็นต้นว่าพวกงานพวกนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นงานที่พี่หมูหยองออกแบบ
งานไทยครับ
ฮะ
CNC แล้วก็ชุบทองเหลืองครับ
อ่า ครับส่วนอื่นในส่วนของเครื่องยนต์มีการปรับแต่งเพิ่มเติม
ไม่ได้ปรับแต่งครับของเราเนี่ยเวลา
ครับผม
custom รถเราก็จะคุยกับลูกค้าเป็นหลักแหละว่าเราไม่ได้ทำในเรื่องของ engine เวลาเข้ามาอยากให้ engine มันพร้อมก่อนแล้วก็ระบบไฟเดิมๆอะไรเงี้ยให้มันพร้อมใช้งานเราจะดูแลแค่งานดีไซน์ให้กับลูกค้าเท่านั้น
อืม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเครื่องยนต์เราไม่มี skill เราจะยกเป็นหน้าที่ของช่างที่ทางเฉพาะดีกว่าจะได้ไวขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ต้อง mechanic อ่า ครับ ก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทรงหนึ่งที่ ZEUS Custom ทำได้นะครับไม่ใช่แค่แนวคาเฟ่เซอร์อย่างเดียว
ครับ ครับผม
นะครับ
ก็มี hardtail ครับ hardtail ที่ยิงไปแล้วก็เอาคอเดิมมานิดนึงแล้วก็มาเชื่อมต่อกันใหม่ครับแล้วก็เอียงองศาตอนแรกที่จริงรถคันนี้ มันถูกปรับองศาคอประมาณ 2-3 รอบจนกว่าจะได้ balance ที่แบบ คือตัวนี้มันต้องเตี้ยใกล้ๆกับถนนให้มากที่สุดแต่ไม่ไปถึงขูดลูกระนาดแล้วก็องศาของมันอ่ะมันต้องไม่เชิด หรือกดลงไปอะไรอย่างเงี้ยมันต้องขนานไปแนวกับพื้นเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่ต้องปรับแก้ก็บ่อยๆก็คือจะเป็นช่วงคอตรงนี้เพื่อที่จะให้มันเบนไปไกลๆมากขึ้นแล้วก็ช่วงความยาวของแกนสปริงตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยมันย่นแล้วก็ล้อมันชิดกับตัวนี้ให้มากที่สุดซึ่งสองตัวเนี้ยมันจะไปแก้ปัญหาในเรื่องของฐานเฟรมที่ขนานไปกับพื้นให้มันได้ทรงสวยซึ่งเวลาจอด เวลาขี่อ่ะผมเคยขี่แล้วแต่งไปตอนแรกโอ้ยหน้ามันยังเชิดอยู่เลยลอยๆอ่ะถ่ายรูปออกมามันก็ไม่สวยแต่เวลาจอดปุ๊บมันก็ไม่สวยอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาปรับไอ้ตรงนี้พอปรับปุ๊บมันก็จบในเรื่องของ bed frame ทำให้รถยาวขึ้นด้วยนิดนึงความยาวประมาณ2เมตร10 2เมตร20อะครับตัวนี้จุดเฟรมครับด้านหลังเลยที่ค่อนข้างมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างยากนิดนึงครับเพราะว่า พอเราวางถังแล้วถังตัวเครื่องยนต์ปุ๊บตัวเฟรมมันต้องมีความยาวที่มันพอดีแล้วก็ในเรื่องของ center ด้วยครับที่มันค่อนข้างยากการหา center การทำ center แล้วก็ทำให้เฟรมมัน balance กันอะไรเงี้ยครับ 90% เลยครับ ถือว่าชอบมากๆเพราะว่าเรา ก็พยายามตอนทำในตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ แค่แบบเอ้ยเราทำตามที่เราทำได้แต่พอทำไปแล้วเราจะเจอปัญหาตรงไหนเราก็แก้ไปตามจุดมันแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆจนมันได้ 90% ผมว่ามันก็โอเคละ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ5 เดือน 5-6 เดือนครับ ก็ถือว่านะที่จริงมันไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่เราโฟกัสที่จะต้องทำตามเวลาที่เราต้องการเพราะว่ามันเป็นรถเราเองเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันมีทั้งคุณภาพที่แบบกลางๆไปจนถึงระดับสูง ล่างๆก็มีตาม base ราคาที่จริงอ่ะ ถ้าเราเอามาเป็นพ็อปมาเป็นอะไรเนี่ยผมก็อยากแนะนำว่าหาไม่ต้องแพงก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปแบบไปโชว์ใครมากเราชอบในของเราเราก็หาถูกๆก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเน้นคุณภาพมากๆมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งโอเคใครมาเห็นมาจับมันก็อู้ของแพงของแพงอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เราอะฮะแต่มันก็มีของแบบเนี้ยอย่างเช่นไฟอย่างเงี้ยมันก็มีตั้งหลายราคาตั้งแต่เริ่มต้นแต่หน้าตามันเหมือนกันเลยแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไปเน้นเอามันก็มีในเรื่องของกฎหมายแต่ละประเทศมาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่นไฟเลี้ยวเนี่ยบ้านเรา อ่ะขอให้ใหญ่ๆนิดนึงไม่ต้องมีแอปพูฟอะไรมากมายก็ได้แต่ว่าของต่างประเทศเนี่ยทุกอย่างที่เกี่ยวกับไฟมันต้องมีแบบเครื่องหมายรับรองของประเทศนั้นๆแบบสุดๆอะครับแค่ไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยอ่ะต่อให้มันเป็นไฟแต่งปลายแฮนด์แต่เขามีเครื่องหมาย แอปพูฟจากต่างประเทศใช่ไหมเขาก็ผ่านก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมอยากได้อะไรที่มันสั้นๆ ดิบๆนะฮะด้วยความที่รถอ่ะมันแต่งไปดิบแล้ว ท่อไม่อยากให้มันดูเยอะอะไรมากมาย เพราะว่ามันจะไปกินซีนส่วนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มัน balance ระหว่างถังเครื่อง ตัวท่อแล้วก็เฟรม ให้มันอยู่แบบพอดีพอดี ผมไม่อยากใส่อะไรมันไปเยอะมากกว่านี้ถ้าเกิดมันจะพลาดมันก็พลาดได้ แต่มันอาจจะไม่ต้องมาใส่ เขาเรียกว่าปลายท่ออะไรมันเยอะ ด้วยความที่ตัวเนี้ยผมอยากให้มันเป็น decor แบบจอดแต่งร้านเท่ๆสวยๆเฉยๆมันไม่ได้แบบเป็นเน้น performance เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความดังไม่ต้องคำนึงถึงเลยต่อไปเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นหล่อเป็นหลักก็จะเป็นท่อสไตล์แบบนี้ถามว่าสตาร์ทปุ๊บมันลั่นแน่นอนเลยฮะปัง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 เพราะข้างในเนี่ยมันไม่มีไส้อะไรเลย มันถือว่าเป็น มันไม่ใช่เฉพาะความฝันของผมคนเดียวสำหรับ Shovelhead มันเป็นความฝันของกลุ่มคนเล่น chopper หลาย ๆ คนที่ชอบรถโมเดลนี้ เครื่องยนต์นี้ เพราะว่า มันค่อนข้างหาดูยากไม่ว่าจะเป็น Shovelhead Panhead Knucklehead หัวที่มันเป็น สวยๆ คลาสสิกคลาสสิกแบบนี้ครับ บ้านเรามันจะหายาก โดยเฉพาะรถที่แบบมีทะเบียน ส่วนใหญ่ก็จะมี ไม่เป็นแบบสรรพสามิตคนก็จะขี่ไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเห็นแต่โมเดลเครื่องยนต์ใหม่ๆละพวก Milwaukee Evolution พวกนี้มันก็จะเป็นเครื่องที่ modern ขึ้นมาละ เอามาแต่งเป็นดิบๆแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยจะ match กันเท่าไหร่ถูกไหมฮะ เพราะมันเป็นเครื่องสีดำแต่ว่า มัน contrast กันอยู่อะฮะมันยังไม่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยด้วยความคันนี้เราอยากให้มันออกมาดิบๆ base เครื่องยนต์ต้องหามาก่อนเลย แล้วอย่างอื่นก็ไปใส่ตามครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาแต่งรถก็บอกไว้ว่าซูทไม่ได้ทำได้แค่ cafe racer นะครับแนวนี้ก็ทำได้
ทำได้ จะเป็นฮาร์เลย์หรือว่าจะเป็น Honda Monkey ก็ได้
อ่า
อย่างโปรเจกต์ Honda Monkey ก็แต่งเป็น
ครับ
bobber ก็น่ารักน่ารักสำหรับคนที่โอเคเพื่อนมีฮาร์เลย์แต่เราไม่ได้อิน
อ่า ครับผม อืม
เอาไปเอาแบรนด์อื่นมาทำก็ได้อะไรอย่างนี้
อ่า ครับผมถ้าไงสนใจก็ติดต่อช่องทางออนไลน์ของพี่หมูหยองที่ซูสคัสตอมนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่หยองครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ